สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ถึง สิบสี่ มิถุนายนนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสอาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ขอดูการงานหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่เดอะมูนค่ะ Empress และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือน เอ่อ กันยายนนี้นะคะ สำหรับคนที่ว่างงานแล้วก็หางานอยู่นะคะ ในเดือนนี้นะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่จะได้งานใน เขาเรียกว่าได้ ได้งานไกลบ้าน มันมีสองเคสนะ เคสแรกก็คือคุณอาจจะได้งานที่ต้องเดินทางนะคะ สอง อาจจะเป็นงานที่คุณอาจจะแบบหามานานแล้วแหละ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ได้สักทีนะคะ ก็อาจจะมีการกลับไปนะคะ ทำงาน ทำ เขาเรียกว่าสานต่อธุรกิจของที่บ้านของคุณก็ได้นะคะ เนาะ กลับไปดูแลธุรกิจของที่บ้าน ขยับขยาย ปรับปรุงให้มันดีขึ้น แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่เป็น อ่า พนักงานเงินเดือนนะคะ เป็น อ่า ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน อ่า ประจำนะคะ ภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าตัวคุณมีความคิดที่อยากจะกลับไปทำงานที่บ้าน อืม กลับ กลับบ้านเกิด กลับไปสานต่อนะคะ งานที่ ที่บ้านทำอยู่ ธุรกิจที่บ้านทำอยู่ อะไรประมาณนี้ มีเช่นเดียวกันนะคะ อยากจะกลับบ้าน อยากจะกลับไปพักกายพักใจนะคะ ทำงานเหนื่อย รู้สึกแบบหมดพลัง รู้สึกอยากจะชาร์จแบตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่าถ้าหากว่า มันอาจจะเป็นแค่ เอ่อช่วงจังหวะเวลาหนึ่งแค่สั้นๆนะที่คุณมีความรู้สึกเบื่องาน มีความรู้สึกว่าอยากจะพัก อยากจะชาร์จแบตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ ถ้าหากว่ามีวันลาก็ลาได้นะคะ หรือว่าเสาร์อาทิตย์กลับไปชาร์จแบตให้พลังงานตัวเองนะคะ ได้เพิ่มมากขึ้นจากคนที่รักนะคะ ก็ดีนะคะ จะได้กลับมา เขาเรียกว่ามีพลังกายพลังใจในการทำงานอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ อย่าเพิ่ง เอาความเบื่อเนี่ยไปตัดสินใจทำอะไรที่วู่วามนะคะ เพราะว่าการงานของคุณมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็มีความยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่อาจจะเป็นในส่วนของความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณเองที่รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะอ่าหมายรู้สึกว่าในเดือนนี้ตัวคุณก็เริ่มรู้สึกว่าเอ่ออยู่ตัวนะคะ เริ่มอยู่ตัวเนาะ แล้วก็เอ่อมองหานะคะช่องทางใหม่ๆนะคะ บางคนรู้สึกว่าทำมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกอยู่ตัว รู้สึกแบบขาด passion นะคะ ในการขยับขยายธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่าขอให้คุณเนี่ยเอ่อข้ามผ่านช่วงระยะเวลานี้ได้ หา เอ่อเขาเรียกว่าหาไอเดียใหม่ๆนะคะ จากการเดินทางก็ได้ เปิดโลกกว้างให้กับตัวเองนะคะ ก็จะทำให้ไม่เบื่อ แล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆในการขยับขยายหรือว่าปรับปรุงธุรกิจของคุณให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าธุรกิจที่ทำอยู่ก็มองว่าอยู่ตัวดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ ถ้าหากว่าคุณมีการวางแผนอยู่แล้วว่าอยากจะส่งออก อยากจะขยายสาขานะคะ ก็มองว่าสามารถที่จะวางแผนดำเนินการได้นะคะ แต่ก็ต้องรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนนะคะ ขอดูการเงินและโชคลาภนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดทนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่เดอะฟูลนะคะ และเป็นไพ่เทมเพอเรนซ์ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ถ้าหากว่าการเงินของคุณในอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะย่ำแย่ มองว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ใครที่หาวงเงินกู้เพื่อที่จะเขาเรียกว่าขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือว่าจะหยิบยืมนะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ากู้จากธนาคารนะคะ กู้จากเขาเรียกว่าองค์กรนะคะ ที่ที่เป็นในระบบนะ ไม่ใช่นอกระบบนะ เออ นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็โชคลาภนะคะ โชคลาภยังไม่มีนะ เออ นะคะ โชคลาภที่เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นโชคลาภในส่วนของโอกาสที่มีผู้ใหญ่หรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาที่จะทำให้เราได้ลืมตาอ้าปากหรือว่าได้ ช่องทางเพิ่มในการทำเงิน อ่า แบบนี้จะดีกว่านะคะ ตรงนี้เนาะ การเงินจะหมดไปกับการเดินทางด้วยนะคะ การท่องเที่ยว การ เอ่อ ทำบุญบริจาคด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็มองว่าอยากจะให้วางแผนให้ดีก็แล้วกันในส่วนของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่เดวิลนะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ The High Priestess นะคะ ความคิดความเครียดความวิตกกังวลไบโพล่านะ ชาวพฤษภ ไพ่ Emperor ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเตือนเนาะ ก็จะมี ถ้าหากว่าคุณจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้มองว่าให้ ให้ชะลอไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดวิลขึ้นมาเนาะ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าความไม่โปร่งใสได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ต้องระมัดระวังนะคะ ในส่วนของสุขภาพในเรื่องราวของช่องท้องนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ ออฟฟิศซินโดรมเนาะ แล้วก็อารมณ์ของตัวเองที่ไม่ค่อยจะคงที่สักเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของสุขภาพตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ความคิดความเครียดนั่นแหละ วิตกกังวลนะคะ บางครั้งบางทีเรา เราคิดเยอะเกินไป คิดมากเกินไปนะคะ หรือว่าคิดลบจนเกินไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มองว่าการทำบุญเสริมดวงหรือการทำสมาธิน่าจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนไพ่แนะนำอะไรอีกบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ แปดเหรียญค่ะ ควีนถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะ ก็จะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ การก่อสร้าง เออ การก่อสร้าง สร้างโบสถ์ สร้างพระ สร้างวิหาร สร้างถนนเข้าวัด นู่นนี่นั่นนะคะ การก่อสร้างทำได้นะ หรือว่าจะเป็นการเดินทางนะคะ บริจาคค่าเดินทางนะคะ น้ำมันนะคะ อ่า น้ำนะคะ บริจาคน้ำได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ทุกครั้งนะคะ ที่ ที่ทำบุญบริจาคไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ก็ตามนะคะ อยากจะให้ อ่า ชาวราศีพฤษภเนี่ย กรวดน้ำ อย่าลืมกรวดน้ำด้วยทุกครั้งนะคะ เนาะ แล้วก็ อ่า แผ่บุญกุศลไปให้กับเทวดาประจำตัวนะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณนะคะ ให้ ให้ ให้ดีมากยิ่งขึ้น ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอ่อ ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ The Star นะคะ การกรวดน้ำ การทำบุญกรวดน้ำนะคะ Hermit ค่ะ <coughs> The World นะคะ Strength ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่แนะนำนะ ถ้าหากว่าชาวพฤษภคนไหนมีเวลาว่างนะคะ สัก สาม วัน ห้า วันนะคะ การถือศีลแปดก็ดีนะคะ การถือศีลแปดก็ดีเนาะ ปิดวาจานะคะ ทำสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือถ้าหากว่าไม่สะดวกไป ไปปฏิบัติเนี่ยนะคะ <coughs> คุณสามารถที่จะทำที่บ้านได้นะคะ เพียงแค่ ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ ในการทำสมาธิอยู่กับตัวนะคะ แล้วก็ตื่นรู้นะคะ แล้วก็มีสติอยู่กับตัวเอง ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็นทานบารมีนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีสติอยู่กับตัว เวลาจะคิดจะทำอะไรจะได้รอบคอบในการตัดสินใจนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อย่ากดดันตัวเองด้วยนะคะ ชาวพฤษภ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ